เพราะว่าหมูทำอะไรก็อร่อยอ่ะ <laughs> โบราณว่า หมูทำอะไรก็อร่อย อ่าสวัสดีครับ วันนี้เจอกัน สิบสาม เมษายนนะครับ วันสงกรานต์ครับ วันนี้ตามประเพณีก็มีการรดน้ำเล่นสงกรานต์กันนะครับนะ ส่วนไอ้ กับผมเนี่ย พ้นพ้นวัยไปแล้วนะครับ ที่จะไปสาดน้ำเล่นสนุกสนานอะไรนะครับ ก็เลยอยู่กับบ้านนี่ครับ วันนี้ไม่ได้ทำดาบทำมีดนะครับนะ แต่มาแกงฮังเลครับนะ ที่เห็นนี่คือแกงฮังเลนะครับนะ เป็นแกงหมูล้วนๆเลยนะครับนะ หมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะ เป็นแกงฮังเลนี่ เอ่อมันเป็นแกงของทางเหนือของทางล้านนานี่ครับนะ ทางพม่าทางล้านนาเนี่ยนะครับนะ เอ่อต้นกำเนิดน่าจะมาจากพม่านะครับนะ แต่ว่าจะเป็น เอ่อแกงฮังเลเนี่ยก็นานๆก็จะทำกันทีนะครับ อ่าช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะปีหนึ่งไม่กี่ครั้งนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ เข้าพรรษาเงี้ยนะครับทำบุญเข้าพรรษาเงี้ยครับ อ่าทำบุญออกพรรษาอะไรพวกนี้นะครับนะ แล้วก็ แค่นั้นนะครับที่ว่าจะแกงกันนะ แล้วก็มีงาน มีงานใหญ่ๆนะครับ เช่นงานแต่งงานบ้างงานขาวดำนะครับนะครับ ที่ว่าคนมาชุมนุมกันเยอะๆนะครับนะ ก็จะแกงฮังเลกันนะครับนะ ก็อร่อยนะครับนะ ก็ แต่ว่า ใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่ามีมีแต่หมูทั้งนั้นนะครับ อันนี้กี่กิโลนี่
แปดโล
นี่แปดกิโลนะครับ หมูแปดกิโลนะครับนะ ตอนแรกๆก็เต็มกระทะนี่นะครับ กระทะอย่างใหญ่เลยนะครับนะ กระทะขนาดนี้ครับ เต็มกระทะเนี่ยเดี๋ยวนี้เคี่ยวไปนะครับนะ เคี่ยวไปมันก็มันก็จะหดลงหดลงนะครับนะ อ่าแกงฮังเลเนี่ยใช้เวลาเนี่ยนานเหมือนกันนะครับนะกว่าจะได้ที่นะครับ ประมาณครึ่งวันนะครับนะถึงจะเคี่ยวให้ให้มันเปื่อยมัน ให้มันเปื่อยมัน นุ่มนะครับนะ
ในนี้มีซี่โครงหมูด้วยนะ
มีมีอันนี้ผมใส่พิเศษนะครับนะ มีสามชั้นนะส่วนใหญ่นะครับสามชั้นนะครับ มีซี่โครงหมูนะครับนะมีซี่โครงแล้วก็มีหนังหมูนะครับนะมันอร่อยที่ที่ไอ้หนังหมูเนี่ยครับนะแกงฮังเลถ้าไม่มีมันไม่มีหนังหมูนี่ก็หมดท่าเลยนะครับ ส่วนประกอบนี่ก็อย่างเงี้ยครับนะ ก็มีนะครับหอมขาวหอมแดงนะครับหอมขาวหอมแดง นะครับก็ค่อยๆใส่ไปนะครับหอมขาวหอมแดง อันนี้พวกขิงนะครับขิงนะครับขิงสดนะครับนะ ก็ก็ใส่หมดนะค่อยๆไปอันนี้เป็นหอมดองกระเทียมดองนะครับนะ อันนี้ใส่ให้แบบเป็น ใส่ sample นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับนะน้ำมะขามเปียกนะครับให้มีรสเปรี้ยวหน่อย อันนี้ก็เป็นถั่วลิสงนะครับนะ เดี๋ยวให้ให้ แม่บ้านเป็นคนใส่นะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ เคี่ยวจนเปื่อยนะครับนะจนเปื่อยคือละลาย ละลายในปากนะไม่ต้องได้เคี้ยวนะครับนะ เอาได้มาครับ ติ่นสองติ่นนะครับเอาข้าวเหนียวเข้า ข้าวเหนียวเข้าจ้ำนะครับ <laughs> มันจะเละไปเลยนะครับมันจะอร่อยมากนะครับ นะครับก็ ก็ทำกันนะครับปีหนึ่งสองสามครั้งนะครับนะ อ่าบางคนนี่ไปวัดไปวานะครับเขามีทุนทรัพย์ไม่มากนะครับเขาก็จะทำอย่างอื่นไปนะครับเช่นห่อนึ่งไก่บ้างนะฮะ ห่อนึ่งไก่บ้าง แล้วก็ไอ้พวกอะไรห่อนึ่งหน่อไม้บ้างเนาะ ห่อนึ่งไก่หรือว่าแกงเผ็ดแกงเขียวหวานแกงอะไรนะฮะแต่ว่าถ้า ที่คนที่ว่า พอมีปัจจัยหน่อยก็จะแกงฮังเลนะครับนะแต่ว่าก็ส่วนน้อยนะครับนะ ก็ตามประเพณีที่บ้านผมนะพ่อแม่ผมก็เขาก็แกงฮังเลไปวัดนะครับนะ เมื่อก่อนพ่อผมเนี่ย พ่อผมก็แกงแม่ผมก็แกงนะคนละหม้อนะครับเพราะว่าใช้น้ำพริก น้ำพริกคนละคนละเจ้ากันครับแล้วแต่จะชอบนะครับนะ แล้วแต่จะชอบว่าใครจะชอบน้ำพริกฮังเลเจ้าไหนนะครับนะ ก็จะอร่อยนะครับนะครับนะแล้วเก็บไว้กินได้นานนะครับนะ แกงฮังเลเนี่ย ถ้าเอา แช่ตู้เย็นไว้นะครับเก็บได้เป็นปีนะครับนะ เก็บเก็บได้เป็นปีเลยแหละนะครับ ก็ เป็นแกงที่ว่าสุกแล้วนี่ก็จะไม่บูดไม่เน่านะครับนะ ก็จะเก็บไว้กินได้เป็นปีๆเลย <laughs> อันนี้ก็เป็น อ่าของทางล้านนาผสมพม่านะครับนะ ล้านนาผสมพม่า ก็แกงฮังเลนะครับนะ ชื่อฮังเลนี่ก็ ออกไปชื่อก็พม่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ก็ ทาง จะมีเฉพาะทางเหนือเนี่ยนะครับนะ สูตร สูตรก็คล้ายๆกันนะครับนะแต่ว่ารสชาตินี่แต่ละบ้านเนี่ยแล้วแต่คนจะชอบนะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะแกงทีก็ก็ก็แกงเยอะๆนะครับนะ เผื่อลูกเผื่อหลานนะครับเผื่อลูกเผื่อหลานญาติพี่น้องครับแจกจ่ายกันไปไปวัดก็ส่วนหนึ่งครับ กินกินก็ส่วนหนึ่งแจกก็ส่วนหนึ่งนะครับนะ ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้หากินได้ยากนะครับนะ ที่เขาทำขายก็ไม่อร่อยเหมือนเราทำเองนะครับนะ เพราะว่าเราทำเองเนี่ยส่วนผสมนี่เราใส่ไปเต็มที่ไงครับนะไม่ต้องไปยอมยอมนะครับนะ อ่าอย่างหมูเนี่ยครับนะอกเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลยครับอย่างเงี้ยนะนะ ถ้าเขาทำขายก็ชิ้นเล็กๆนะครับนะ ก็เนี่ยครับซี่โครงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ้านอื่นเขาไม่ทำกันหรอกนะซี่โครงหมูเนี่ยนะครับนะ มีแต่บ้านช่างแกะนะครับนะ
โอ้ย หนังหมูนี่อร่อยมากเลยนะ
เออเนี่ยครับมีมีมีส่วนไหนบ้างนี่หมูเนี่ยนะ
มี สันคอ แล้วก็มีหนังหมูแล้วสามชั้นแล้วก็มีซี่โครงหมู
สามชั้น เออซี่โครงหมูนะฮะเออ ก็อร่อยเหมือนกันครับแม่ผมทำนี่ก็ยิ่งอร่อยนะครับนะ แม่ผมนี่ก็ เคี่ยวทีก็ครึ่งวันนะครับนะ ครึ่งวันเนี่ยแบบและเวลาเรา เราทำสุกแล้วนะครับ เรายังกินไม่ได้นะครับนะเรายังกินไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่า สุกแล้วตักกินเลยไม่ใช่ต้องแบ่งไปแบ่งไปเป็นของวัดก่อนนะครับนะ แบ่งให้วัดก่อนใส่หม้อไว้ต่างหากนะครับนะ แล้วเราเราค่อยที่เหลือเราก็ค่อยเอามากินกันนะครับนะ กินกันครับนะ ก็ ก็มันอย่างผมเนี่ยสองชิ้นนี่ผมก็อิ่มละนะมันมันใหญ่นะครับนะ มันใหญ่ดูนะครับใหญ่ เนี่ยครับสองชิ้นนี่ก็ กินกับข้าวเหนียวนะครับกินกับข้าวเหนียวหรือว่า ข้าวสวยก็ได้นะครับนะผมจะให้เมียผมทำอาจาดให้ด้วยนะครับนะกินกับอาจาดนี่อร่อย <laughs> ครับผม ก็ แกงฮังเลนี่มันจะถ้ากินมันก็จะคู่กับนะครับ ต้มจืดวุ้นเส้นนะครับนะจะครบชุดมันนะ แกงฮังเลมีอยู่ถ้วยหนึ่งใช่ไหมครับต้มจืดวุ้นเส้นเนี่ยถ้วยหนึ่งแล้วก็มีน้ำพริกกะปินะครับนะเนี่ยสามอย่างเนี่ยเป็น ครบชุดครบเซตมันเลยนะครับนะ ก็ตามเนี่ยครับเป็นประเภทต้องรอให้ถึงเทศกาลงานบุญใหญ่ๆนะครับถึงได้กินนะครับนะ เพราะว่าถ้าว่าอย่างงานแต่งงานเนี่ยครับ เขาต้องล้มหมูเลยนะครับเป็นโตสองตัวนะครับตอนผมแต่งงานเนี่ยล้มหมูสองตัวนะครับ <laughs> ชาวบ้านกินกันนะครับ ก็เพราะว่าใช้ใช้เยอะใช้เยอะครับ ถ้าซื้อเป็นกิโลนี่มันซื้อเนื้อหมูมาเป็นกิโลเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะแพงครับ ซื้อหมูมาเป็นตัวเลยนะครับนะได้ทำได้หลายอย่างนะครับนะ อ่าวันนี้ช่างแกะนี่ก็มาคุยกันนะครับนะ วันนี้ก็ ก็ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ทำงานเรื่อยๆนะครับนะ ก็ไม่ได้ไปไปไหนนะครับนะรถลามันเยอะนะครับนะอยู่บ้านดีกว่านะครับทำ ทำสิ่งที่เราชอบนะครับนะ ทำสิ่งที่เราชอบนะครับอะไรที่มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ลงมือหรือว่าค้างคาอยู่แล้วก็เคลียร์ให้มันเสร็จนะครับนะ ก็มีความสุขนะครับอยู่กับบ้านนะครับนะ ตอนหนุ่มๆก็ ไปกินเหล้าเมายาเฮฮานะครับไป มีเรื่องมีราวนะครับตื่นเต้นชกต่อยกันนะครับ
อย่าลืมอย่าลืมบอก เอฟ ซี นะคะว่าจะมีดาบวันพญาวันด้วยนะ
เอ่อวันพญาวันนี่ก็จะเอาดาบนะครับที่ทำเสร็จแล้วหรือว่าที่เป็นใบใบดาบนะครับก็ไปเข้าพิธีครับวันพญาวันก็วันที่สิบห้านะครับ สิบห้าเมษาผมผมทำทุกปีนะครับนะ อ่าเพราะว่า เอ่อเจ้าคณะอำเภอนี่ก็ซี้กับผมครับ <laughs> บ้านผมนี่ ห่างจากวัดไม่เกินร้อยเมตรนะครับนะนะ ก็ ติดต่อกันอยู่นะครับนะก็อยู่เด็กวัดนั่นแหละนะครับก็ อยู่ใกล้วัดมันได้เปรียบครับวันนี้ผมอำลาก่อนนะครับนะเดี๋ยวสุกแล้ว ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะ แบ่งกันไปนะครับแต่ว่าวันนี้ดูภาพไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะ เอาไปไปทำบุญทำทานก่อนนะวันนี้สวัสดีครับ